เรื่องของพลังงานเรารอลุ้นราคาขายปลีกดีเซลในประเทศนะครับว่าอาจจะลดลงในเร็วๆนี้ครับหลังจากตรึงไว้ไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตรมากว่า สอง เดือนแล้วขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องครับ กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงรายงานว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาได้หยุดชดเชยราคาดีเซลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ชดเชยราคามาตลอด สิบ เดือนหรือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นได้ประกาศเรียกเก็บเงินจากดีเซลเข้ากองทุนทันที เก้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร จากเดิมกองทุนชดเชยดีเซลอยู่ที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตรเพื่อบริหารสภาพคล่องกองทุนน้ำมันที่ปัจจุบันมีสถานะสุทธิติดลบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทและบัญชีก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือ แอล พี จี ติดลบ สี่หมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท สาเหตุที่กองทุนน้ำมันหยุดชดเชยราคาดีเซลและเรียกเก็บเงินจากดีเซลเข้ากองทุนได้เป็นเพราะตอนนี้ราคาน้ำมันในตลาดนะครับทั้งน้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูปลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งหากไม่มีภาระหนี้กองทุนที่ได้อุดหนุนดีเซลไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท การที่ราคาตลาดโลกลดลงในครั้งนี้ก็จะสามารถนำไปลดราคาขายปลีกดีเซลได้ทันทีแต่เนื่องจากต้องทยอยใช้หนี้คืนก่อนในระดับหนึ่งซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันที่จะพิจารณาฐานะการเงินของกองทุนนะครับและราคาในน้ำราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยถ้าหากราคาตลาดโลกลดลงอีกก็เป็นไปได้ที่จะจัดสรรนำมาลดราคาขายปลีกดีเซลหลังจากที่ตรึงไว้ที่ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตรมาเป็นเวลากว่า แปด สัปดาห์ ส่วนราคาขายปลีกในกลุ่มเบนซินเปลี่ยนแปลงตามราคาตลาดโลกอยู่แล้วครับ สำหรับความเคลื่อนไหวราคาน้ำมันตลาดโลกล่าสุดสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กส่งมอบเดือนกันยายนลดลง สองจุดสองห้า ดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ส่งมอบเดือนตุลาคมลดลง หนึ่งจุดสี่ห้า ดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล คลายกังวลปัญหาปริมาณน้ำมันหลังจากที่มีรายงานข่าวว่าภาวะชะงักงันในการขนส่งน้ำมันในอ่าวเม็กซิโกอาจจะเกิดขึ้นเพียงระยะสั้นเท่านั้นนอกจากนี้ตลาดน้ำมันยังถูกกดดันจากการที่อิหร่านส่งสัญญาณใกล้บรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับชาติมหาอำนาจซึ่งจะปูทางให้อิหร่านกลับมาส่งออกน้ำมันในตลาดได้อีกครั้งหนึ่ง